สวัสดีตอนเช้าครับ วันทำงานหลังจากสงกรานต์หยุดไป เสียงหายกันเลยครับ กลับถึงที่ทำงานกันหรือยังเนาะพี่ๆครับ นะฮะ อยู่เขตอำเภอประโคนชัยครับพี่ ครับ ก็สวัสดีปีใหม่ไทยย้อนหลังแล้วกันฮะสงกรานต์โอ้กลับบ้านก็ ฮะอย่างว่าครับพักผ่อนเนาะ ไม่ไม่ได้ทำคลิปทำอะไรเลยโทรศัพท์ก็เปียกน้ำก็สวัสดี ท่านผู้ชม แม่มียอดดูวิดีโอสั้นผมกับ ห้าร้อยกว่าลงเขาช่องตะโกก็ขอบขอบคุณพระคุณนะพี่ๆทุกท่านที่ดูเนาะ สำหรับสิบกว่าคนนี่โอ้ก็ดีใจฮะ ก็ทักทายตอนเช้าๆครับที่ อำเภอประโคนชัยครับ เหนื่อยครับอากาศมันร้อนพี่เป็นรถคุมผ้าใบรถเปิดข้างครับ โอ้นอนสามสี่ทีครับคือไม่ไหวผมก็ไม่ฝืนนะฮะ จอดพักผ่อนจอดพักผ่อนครับ เพราะว่า อากาศมันร้อนโอ้โหนอนแต่ขนาดนอนนอนนี่เหงื่อยังท่วมตัวนะพี่ก็ ช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรครับเพื่อเพื่อนร่วมทางเนาะ เดินทางปลอดภัยกันครับไม่ใช่ว่าไม่อยากรีบครับ อีกอย่างต้นสังกัดก็เข้าใจด้วยฮะแล้วก็โอเคครับ
เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ
เนี่ยบางท่านนี่ก็มา รถมาเมื่อคืนก็มาไล่ๆกันนะ บางท่านมาก็จอดนอนอีกตอนเช้ามันอากาศมันร้อนพี่ เนี่ยครับอย่างนี้ก็มาจอดพักผ่อนครับอากาศร้อนนะพี่พี่ฮะเราก็ ถ้าเหนื่อยเราก็เนี่ยจอดไปเรื่อยๆครับจอดไปเพราะว่าบางทีเราจอดยาวเลยไม่ได้บางที หลายอย่างมันอันตรายเรื่อง เนี่ยแต่ก่อนมันอาจไม่มีคือ เอาอันดับแรกเลยเรื่องขโมยขโจรเนาะ ส่วนใหญ่ไม่ใช่คนพื้นที่นะพี่ เนี่ยเราจอดได้ห้านาทีสิบห้านาทีไม่ไหวเราก็ไปต่อแต่ถ้าเช้าเงี้ย ช่วงเช้าๆเราเนี่ยเราแบ่งเวลาเอาครับ เดี๋ยวครับมาทักทายครับโอ้โหไม่ได้เจอกัน สี่วันห้าวันหกวันอ้าว ไม่ได้ทำคลิปนี่ก็ตอนเช้าครับที่อำเภอประโคนชัยครับอากาศดีครับอากาศดีมากเลย แต่สายสายไปผมก็คง ไม่รู้ว่าจะร้อนเหมือนเดิมไหม กลางวันก็จะเป็นอาศัยวิ่งแล้วก็พักยางไปด้วยนะฮะ เพราะว่ากลับถึงบ้านกันยังครับพี่ๆกลับถึงที่ทำงานกันแล้วยังเนาะวัน วันที่สิบเจ็ด ผมจอดอยู่ช่องตะโกเนาะผมไม่ได้ลงเขา รถเยอะครับผมลงตอนตีสองครับแล้วก็ไปจอดนอนที่ อ่าโคกสูงต่อ ไม่สบายครับโอ้โหกินมะม่วงมากเกิน เสียงก็ยังไม่ดีเลยพี่เอ้ย ครับก็คิดถึง ทีมงานครับ เราเก็บบรรยากาศมาฝากกันเนาะพี่ครับนี่แหละบรรยากาศทำงานคนขับรถบรรทุก เนี่ยบางคนก็มา มาเยอะมาเจอครอบครัวก็สนุกกันอีกแบบนึงฮะถึงเวลาต่างคนก็ต้องต่างไปทำหน้าที่ตัวเองกันเนาะพี่ๆเนาะ ครับ อันนี้เขาจำกัดความเร็วไม่เกินหกสิบแต่เอาจริงๆแล้ว ผมก็วิ่งไม่ถึงหกสิบนะ แต่ก็แซงเนาะ โอ้สีปัทมะน้องชายผ่านไปเมื่อกี้ไม่ได้ดูเลย เออ ทีมงานนะ สีปัทมะ เคยไปกินข้าวด้วยกันไปจอด จอดนอนอยู่ฝั่งนู้นนะสปป ขับรถส่วนใหญ่ก็จะเจอกันนะครับพี่ๆไม่หนีกันไปไหนหรอกครับ พอดีถ่ายวิดีโออยู่แหมเมื่อกี้ เสียดายเสียดายครับไม่ได้เจอกัน นิสัยดีฮะ ทีมงาน ก็คงจะวิ่งไทยกันหมดนะพี่ราคาฝั่งนู้นยังไม่ได้เนาะ และไม้เขาเยอะด้วย ฝั่งนี้เราผมก็โอ้ผมก็ใช้เวลาสามวันเที่ยวเลยสามวันเกือบสี่วันแต่วนกลับไปใส่ไม้ยุคาท่อนเลย นี่ครับ เขาพนมรุ้งปราสาทเมืองต่ำนะ ก็เขตอำเภอประโคนชัยก็สวัสดีทักทายครับตอนเช้ารถโล่งฮะ นี่ครับไอ้หนุ่มไฮเวย์ฮะ ทักทายพี่ๆทีมงานเนาะ ครับบรรยากาศถนนช่วงนี้ก็โล่งครับ นี่ครับ พอดีเอาลังไว้ข้างซ้ายยังไม่ได้เก็บเลยจะมีเสียงบ้าง ล้าครับพี่อากาศมันล้า แต่ผมก็โหแทบไม่มีแรงเลยแต่ว่าตื่นมาเช้านี้รู้สึกว่าแรงเริ่มโอเคแล้วครับ เริ่มมีเรี่ยวมีแรงก็จะไปเรื่อยๆพักรถไปด้วยอันนี้ไปด้วยครับ อันนี้ครับบรรยากาศการทำงานก็สวัสดีพี่ๆตอนเช้าเนาะ ก็ให้อยู่ดีมีแรงแข็งแรงทุกท่านนะฮะ ก็ให้ร่ำๆรวยๆเนาะเดินทางปลอดภัยกันทุกคนแล้วเนาะว่า วันนี้ก็ปาไปวันที่นี่นะสิบเท่าไหร่แล้วเนี่ย วันอาทิตย์แล้ว ยี่สิบเอ็ดแล้ว ได้อยู่สองเที่ยวก็พอได้ ค่าคงค่าข้าวนี่แหละฮะ บรรยากาศถนนโล่งๆก็จะเป็นอีกแบบนึงนะพี่เนาะ นะครับชีวิตคนขับรถบรรทุกฮะ ครับมาทักทายกันตอนเช้านะพี่ๆครับสวัสดีทุกท่านเนาะครับสวัสดีครับ